เฮ้ยได้อยู่นะ
โอ้โหพอเราออกมาจากข้างใน ข้างนอกก็มืดตึ๊ดเต๋อแล้วครับตอนนี้ ว้าว สวยมากครับทุกคน สวยมากว้าว นี่มันไข่ไดโนเสาร์นี่หว่า เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์เยอะจัง อาปาก
บ้า
อาปากเห็นเปล่า อาปากแล้วโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในสวน Jurassic Park นะครับผม เรามาถึงแล้วนะครับผม ปราสาทไฟปราสาทไฟปราสาทสวนไฟ
มามามา
สวยงามมาก
เออเอาอันนี้
ตรงนี้มีดักแด้ขายด้วยนะครับผม
ไปก้องนานาอยู่
แล้วก็มีหอยอันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับ
หอยอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ถามป้าครับป้านี่หอยอะไรฮะ
บ้าเหรอเขาตอบว่า
อ๋อเขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ
เท่าไหร่เอาไหม
sorry โอ้โหอันนี้คือขนมนะครับผม ขนมถั่วนะครับผม ทุกคนดูนะครับข้างในเขาจะใส่ไส้นะ กลิ่นหอมมากเลยครับ ขนมดอกไม้ เราเอา5,000นะ5,000นะ 5,000จะได้กี่ตัวครับลองดูครับ เนี่ย อันนี้ร้อนนะครับบอกแล้วตึกโกวอเดอร์นี่ ฮ้อนๆครับบอกฮ้อนๆอ้าว
ใครจะชิมหอยบ้าง กินดูดไอ้นั่นนะคะดูดปากมัน
เลย
ชิมเลยดูดปากมัน
เดี๋ยวต้องลองดู
ดูด
มันก็จืดๆนะ
เนี่ยอันเนี้ยถ้าไปซื้อในพวกซียูนี่แพง
ได้อยู่นะ
มีรสชาติอยู่มีรสชาติอยู่อร่อยอยู่
อร่อยอยู่นะ
หอมหอม หอมหอย
ดูไทยป่ะ
อะไรเนี่ย
ตัวไหมนะคะตัวไหม
ตัวใหม่ดักแด้เหรอ
หนอนค่ะ
Yeah
เย่มาซิซอ
อืม อืม
ร่อยบ่แล้วเจ้าล่ะเจ้าถืออะไรกินครับ
เกาลัดค่ะ
เกาลัดส่วนผมว่า
อันนั้นน่ะซื้อบ้าง
นี่ครับขนมดอกอะไรไม่รู้ครับ
เอาอันนี้ไปกินนะ
ดอกจอกนะ
ปลาหวาน
ปลาหวานอันนี้ฮอทดอก เฮ้ยเล็กกว่าของพี่เรานิดหน่อยใช่ป่ะ
ไม่เท่ากันเลย
อู้ หู
นี่เท่านี้ของผมเท่านี้เท่าไหม
ทำไม อันนี้ของพี่ไอ
กินกิน
แล้วคุณซื้ออะไรครับ
เกาลัด
เกาลัด
เนี่ยปลาหวานมันอยากกินไหมเหรอชิมเลย
อะไรวะ
เมื่อกี้เรากินอูด้งไป20ไม้ไหมอ่ะ ไม่อิ่มนะครับ ทุกคนยัง ถือขนมเต็มเลยฮะ ก่อนไปสวนไฟนะครับผมเราต้องเติมพลังก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องนั่งรถไปอีก ไม่รู้กี่นาทีนะ คงจะหลับในรถนะครับผม โอ้ อร่อย หอมมากหอมถั่วมากเลยอ่ะ
นอนอย่างนี้แหละ หน้ากูโคตรขาว
กล้องกูดีป่ะ ดอกแรกครับ โอ้ very good เอ้ยอะไรเนี่ย2 3ดอก4ดอก5ดอกโอ้ขาดแค่อันเดียวอะ
ไม่เมื่อกี้แบบอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ใจยังเมื่อกี้
1 2ไอ้อะไรวะ
ดูหน้าเมียด้วย
โอ้ย ดอกอีกเดี๋ยว
แกแกล้งหรอ
ว้าวสวยน่ารัก
ร้านผู้ลูกโป่งเต็มเลย
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผม ด้านหน้าสวนไฟมันจะมีน้ำตกนะแต่ตอนนี้ดูสิครับมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วครับทุกคนโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วนะครับผมเพื่อที่จะเข้าไปดูสวนไฟนะครับ
ครับ
หนาวมาก
ตอนนี้เราถึงสวนไฟแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ ลงจากรถเราก็เย็นอีกแล้วนะฮะ
ดูรองเท้าต๊อกแต๊กดิ รู้จักรองเท้าต๊อกแต๊กป่ะ รู้จักรองเท้าต๊อกแต๊กไหม
ข้างหน้าเราจะเป็นปราสาท
เห็นรองเท้าต๊อกแต๊กป่ะ
เป็นปราสาทนะฮะ
มึงทำปกติมัน
ว่านดูนี่ ว่าน
ครับ คุณทำอะไรครับ ว้าว สวยเนาะ นี่ปีนปักผม ว้าวสวยอ่ะ สวยงามอ่ะ
นี่ไปใส่
ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่นะทึ่ง
<laughs> โซนนี้จะเป็นโซนน้ำหอมนะครับผม แค่เราเดินเข้ามาเปิดประตูเข้ามาเนี่ยโอ้โห หอมมากเลยครับ มีแต่น้ำหอมจริงๆครับ มีเทียนหอม หอมจริง เหมือนปราสาทเลยนะครับผม ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้อีกแล้วเหรอฮะ
สวนไฟไง
สวนไฟแต่ว่าข้างในนี้ข้างในปราสาทเนี่ยเขาเรียกอะไร
เหมือนขายของที่ระลึกอะ
เหรอ
มีของที่ระลึกขายอะไร
ตอนนี้เราจะมานวดอโรมานะครับผมนี่ครับ เขามีบริการนวด นี่ครับแช่ฝ่าตีน แล้วก็นวดหัวนะครับผม เราจะนวดหัวนะ นวดหัวครับ นวดหัว
เอาไม่ต้อง
20 นาที 15,000 โอเคเรานวด
ใส่เท้าขี้เกียจ
เรานวดกัน3คนครับเข้าไปครับ
ไปบอกกันนั้นก่อนจ่ายเงินก่อนดิ
จ่ายเงินครับ
2 คน ไม่ได้อยู่นะ
แสดงว่าเป็นของดี
ใช่ค่ะแล้วก็คือเขาปลูกเองไง
ไม่
อ๋อ
มันเป็นออร์แกนิกเพราะว่าเขามีน้องสมุนไพร
คือแบบนี้หน้ามัน
그리고 피부 보습에 도움드리고 냉장 보관된 거라 차가우세요.
อันนี้ค่ะจะช่วยบำรุงผิวนะคะ
ดูครับเขาเอาอะไรมาใส่ให้ผมก็ไม่รู้
ลูกประคบ
ตอนนี้ผมรู้แต่ว่าผมร้อนนิดหน่อย แต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยนะครับข้างในเนี่ย หอมไหมฮะ น้อง
ไม่กูก็เริ่มร้อนเหมือนกัน
คุณสบายจังเลยนะ สบาย เมื่อกี้เราได้นวดหัวไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วนะ แล้วเขาจะเอาอะไรไม่รู้มาประกบให้เรานะครับผม
เขาจะรอให้มึงออก
อันนี้ก็ร้อนๆนะ แต่มีกลิ่นสมุนไพรหอมมากเลยนะครับ แต่ที่ตีนเราเนี่ย โอ้ยสบายตีนสบาย
ออกไปไฟน่าจะเต็ม
นะ ตอนนี้เราแช่ 20 นาทีนะครับผม เพื่อที่จะรอออกไปถ่าย
เขาน่าจะไม่เน้นหัวนะ
รูปที่ข้างนอกนะครับ
โปรตีน
เพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่มืดดีนะครับผม
นิดนึงไงแล้วก็เน้นที่เท้า
เพราะว่าสวนไฟต้องมืดๆนะถึงจะสวยนะ แล้วบอกว่า หลุดแล้วน่ะหลุดแล้วน่ะ มันร้อนใช่ไหมเขาบอกแล้วว่ามันร้อน
ไม่ได้ร้อนเมื่อกี้เอาวางไว้มัน
เหรอ
แต่ง่วงนอนอยู่แล้วเนี่ยกูได้กินสมุนไพร
เมื่อกี้เขามานวดหัวให้กำลังสบายเลยนะ
ที่ทานสมุนไพรมันจะห้องแบบ
กำลังสบายเลยเขาบอกว่า thank you thank you หายสบายเลย
จมูกโล่งเลย
นั่งเรานั่งรถนานไงก็เลยทำให้เราปวดหัว
ขึ้นรถน่าจะหลับอยู่
ใช่ปะ
น่าจะเช็ดเท้า
ตอนนี้เราสำราญมาก
ไม่ใช่เขาเดินทั่วเทศกาล
ก่อนเราจะออกไปก็เขา
ทางนั้นขึ้นรถ
ถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะพวกนั้นอ่ะกูหนาวไปแล้วอะ
อากาศข้างนอกเย็นมากนะครับผม เย็นอีหลี ข้างหลังเรานี่จะเป็นสมุนไพรหมดเลยนะฮะ
นี่ไงเขาให้เราเองเหรอ
หอมมากตอนนี้หอมมาก กลิ่นหอมสมุนไพรมาก โอ้โห พอเราออกมาจากข้างใน ข้างนอกก็มืดตึ๊ดตือแล้วครับตอนนี้ ว้าว สวยมากครับทุกคน สวยมาก โอ้โห เขาบอกครับ ได้มาแล้วนะสวนไฟของคุณ
ใช่แล้วฉันก็ไปทำสปาเท้ามา แล้วคือ ทรายอุ่นที่อยู่ในรองเท้าฉันมันกำลังลวกตีนฉันตอนนี้ มันกำลังปองแปงปองแปงพองมากแล้วฉันอยากจะถอดทิ้งแล้วตอนนี้ เฮ้ยดูเด็กน้อย
<laughs>
นี่ไงไอ้หลงมันไปซื้อของกินอีกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยมันเผามันเผา
เขาเผาอะไรกันครับ ดูครับ โอ้ หนาวๆยังต้องผิงไฟนะ นึกถึงบ้านเลยนะบนดงบนดอยอ่ะ
เรามาดูไข่ไดโนเสาร์ดีกว่าครับ นี่ครับผม ว้าว นี่มันไข่ไดโนเสาร์นี่ว่า เฮ้ย ไข่ไดโนเสาร์เยอะจัง อะไรครับเนี่ยไดโนเสาร์หรือจระเข้ครับ ไดโนเสาร์นะฮะ ไม่เป็นไข่ อันนี้เป็นไข่ของไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ อันนี้มันมีเสียงด้วยอ่ะดูดิปากมันก็ขยับด้วยนะครับทุกคนครับ
ไหน
ดูครับปากมันเดี๋ยวคอยดูปากมันนะ
ไม่เห็นมันขยับเลย
ขยับอยู่เมื่อกี้เห็นขยับอยู่
ตัวนู้นขยับ
มันมีเสียงด้วย
เวลามันเห็นคน
อาปาก
บ้า
อาปากเห็นเปล่า อาปากแล้วโอ้โห ตอนนี้เราอยู่ในสวน Jurassic Park นะครับผม อันนี้ก็คือไดโนเสาร์นะครับ
ไปไปนี่ขึ้นบันไดมันจะลื่นไหมล่ะ
โอ้
ไอ้พวกนั้นนี่ไม่ค่อยถ่ายรูปแล้วนะมันไปกินอย่างเดียว
เย้ โอ้โหพรรคพวกเรายังไม่ขึ้นมาเลยครับ ดูครับพรรคพวกเรายังซื้อของอยู่ข้างล่างนะฮะ ดูครับ
โบกมือสิ นั่นเขาขี่รถไฟอ่ะ นั่นเขาขี่รถไฟอ่ะ
ใช่ดูข้างล่างครับ ข้างล่างโหแสงสีสวยมาก ใช่ เป็นหมู่บ้านด้วยแล้วก็เขาประดับประดาด้วยไฟนะครับผม
หมู่บ้าน
สวยงามมากครับผม ว้าว วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ หมายถึงว่าไม่ค่อยออกมาข้างนอกนะครับเขาอยู่แต่ข้างในนะ
มันเป็นร้านอาหารที่อยู่นอกอ่ะ
เพราะว่าข้างนอกมันหนาวนะครับผม ใช่
เขามากินอาหารไง
ใช่ครับ
เนี่ย
แล้วคุณไม่กินอาหารเหรอฮะ
บ้าเหรอ
ไม่กินเหรอ
ถ่ายไปข้างล่างนี่
อ๋อ
ถ่ายไปสิ นู่น
ว้าว
โอ้ยมีไอ
สวยมาก ทุกคนดูปราสาทนี้นะครับผม เต็มไปด้วยหน้ากากนะครับเต็มไปหมดเลย ดูครับ ไม่รู้หน้ากากอะไรคืออะไรนะ เต็มไปเบิร์ดนี่ด้วย เยอะมากครับ เต็มไปเบิร์ดมีแต่หน้ากาก
ยืนตรงนี้เหรอ
นี่ดูดิ น้ำแข็งเต็มเลย น้ำแข็งย้อยๆน้ำแข็งย้อยๆนี่
ไป
<laughs> เจอแก๊งเราอีกแล้วครับ
แล้วเรา
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ว่าไงฮะ
ถ่ายรัวๆเลยถ่ายรัวๆถ่ายรัวๆถ่าย เนี่ยอันตรงนั้นสวยมากเลย
ตานั่นตัวใครเนี่ย ถ่ายกูเนี่ยกูกินอยู่
<laughs>
สวยนะตรงเนี้ย
สวย
มองนี่งามไม่ดีเด้พี่น้อง
ที่ดีป่ะ
เนี่ยมองเนี่ย ไฟงามหลาย
แม่นป่ะ
งามไม่ดีจ้ะ
<laughs>
โอ้ยนี่ไงห้องน้ำเข้าตรงนี้ดีกว่า
โอ้โหห้องน้ำเขายังสวยงามขนาดนี้ครับ
ตรงนี้จะได้ไม่ต้อง
ว้าวข้างในมันเป็นอะไรครับ ว้าว ยังกับทุ่งลาเวนเดอร์
当灰人当样个。
เจ๊ อันนี้เล่นได้นะเนี่ยดูดิ
แต่มันสวยอยู่นะ
ดูดิ
ทำเหมือนฉากอะตรงไหน
เสื้อสียังกับทุ่งลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์เรียก ว้าว ยู
อุ้ยแบตกูจะหมดแล้ว
นี่ ว้าว สุดท้ายทุกคนก็มาจบที่ผิงไฟนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าหนาวกันหมดแล้วครับผม ไม่ไหวแล้ว
ดีนะเมื่อกี้ได้ไป
ตอนนี้อยากจะนอนอย่างเดียวแล้วครับผมไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้ไปแช่เท้ามันนี่
ตอนนี้ก็ถ้าแท้ออกมาก็ไม่ไหวแล้วแหละ
ใช่ครับโอ้โหหนาวมาก
เอาชาวไปเอากาวมาดูดพลังไฟ
ไม่นึกถึงที่บ้านเลย
เนอะ
เราคุณลูก
แล้วเปล่าครับ
พูดถึงแต่ฟ้า
จบคลิปไปได้แล้วครับ วันนี้เราพอกันแค่นี้ใช่ไหมครับ
วันนี้เราก็มาถึง สุดทางนะคะ
สุดทางในพิงไฟ
เพราะว่าไปต่อไม่ได้แล้ว
บ๊ายบายครับผมอย่าลืม กดนะครับผมกดไลค์
อย่าลืมกระทืบให้เรานะคะกระทืบหนักๆเลย
กระทืบไลค์นะกระทืบไลค์นะครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เรามาถึงแล้วนะครับผม ปราสาทไฟปราสาทไฟปราสาทสวนไฟนะ
มา
สวยงามมากสวยมาก สวยอีหลี
ระวังนะระวัง โอ้ กลับบ้านเราบัดนี้ <laughs> ลงมาอย่างน้ำเขา ฮะ